สวัสดีครับรีวิวถนนต่อเนื่องเลยครับวิ่งมาจากสมุทรสงครามครับ นะจะไปโน่นเลยครับไป ทาง อัมพวาแล้วก็ ผ่านอำเภอคนคนทีนะแล้วก็ไปโน่นเลยครับบางแพง บางแพงถนน เพชรเกษมวิ่งจากราชบุรีไป นครปฐมครับ นี่ครับ ก็หาเรื่องขับรถกินน้ำมันเล่นนะครับ แม่กลองเซ็นเตอร์โอ้โหร้านใหญ่เลยนะตรงนี้นะอยู่ซ้ายมือนะ คืออะไรอ่ะ ยินดีต้อนรับนะครับ เราขึ้นสะพานแล้วครับนี่ฮะสะพานครับข้ามฝั่งไปฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ วัดช่องลมอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ดูฮะวัดหนทางโอ้โห เส้นทางไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเราจะชิดซ้ายนิดๆนะฮะแบบช้าๆนะฮะ นี่ วัดช่องลมครับวัดช่องลมครับนะฮะ ตำบลบ้านปลกนะฮะเดี๋ยวเราเข้าวัดนิดหนึ่งครับ ไปหาของกินครับไปหาของกิน นี่เดี๋ยวเราไปวนรอบท้ายวัดดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยฮะก็เลยมาแล้วครับ ตลาดนี้เราถ่ายนะฮะให้ดูวัดช่องลมครับนี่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  เห็นไหมครับวัดช่องลมตำบลบ้านปลก นะครับอำเภอเมืองสมุทรสงคราม ก้าวจากนี้นะครับโอเคครับ ตลาดอยู่ซ้ายมือนะฮะ ลอตเตอรี่อยู่ขวามือครับ วัดช่องลม เป้าหมายเราไปกินเนื้อกาต้มก่อนเดินทางต่อครับ <laughs> ตาเจ๊ก ได้คลิปหนึ่งเดี๋ยวถ่ายลงตาเจ๊ก ไปทางไหนอ่ะ นี่ตลาดอยู่นะ ตาเจ๊กก็ต้องไปข้างหน้าครับริมคลองพอดีครับท่านผู้ชมวัดช่องลม วัดดังนะครับเพื่อนๆก็เคยได้ยินนะครับ search ดูใน Google Map นะ วัดดังเองยุคไม่ว่าตาเจ๊กมายังไม่รู้ ถ้าไม่มาก็อดเนาะ ยังไม่มาครับตาเจ๊กไม่รู้ครับเดี๋ยววนๆหน่อย กี่โมงแล้วว่าสองโมงตาเจ๊กมาสี่โมง อืมมาสายอ่ะแต่เจ๊กมาสี่โมง อืมยังไม่มีตาเจ๊กจะอยู่ตรงนี้เหรอ โอเคนี่คือวัดช่องลมครับเราเข้ามา survey ครับ มันจะมีสะพานข้ามนะครับ ตาแจ๊คจะอยู่ตรงนี้เนี่ย อยู่ตรงไหนของตาแจ๊ค อ๋อตาแจ๊คอยู่ข้างหน้าครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่เห็นเห็นแต่เรือตาแจ๊คอะ แน่ อดแล้วครับ ไปเถอะครับ เดี๋ยวดูตลาดครับเนี่ยตลาด ตลาดวัดช่องลม วัดช่องลมครับให้ดูตลาดวัดช่องลมเราขับรถเซอร์เวย์ครับ นี่ แต่ออกทางนี้จะเหมาะจะถูกไหมเนี่ยเอาไปนะขับทางเดิมดีกว่า เดี๋ยวก็จัดข้าวของ โอเคครับนี่คือในภายในวัดนะครับวัดช่องลมอ่าโอเคครับให้ชมอีกทีผมผมไม่ลงนะครับเพราะว่ามันเป็นตลาดนัดอยู่ นี่ฮะ ก็ให้ดูอย่างนี้แล้วกัน นะครับ นี่ฮะวัดสวยมากครับ พระแม่กวนอิม โอ้มี มีหลายอย่างครับพระพิฆเนศก็มี นะครับพระพิฆเนศก็มีนะฮะสวยงามมากครับ ก็มาขายตลาดนัดนี้บ่อยครับแต่วันนี้ฝนมันมืดนะไม่อยากจะขาย นี่ฮะ วัดครับวัดโอ้โหวัดพัฒนาวัดท่องเที่ยวครับ ก็ ก็แล้วแต่ครับ นี่ ข้างหน้าเป็นซุ้มประตูนะครับถ้าเข้าก็ ฝั่งด้านขวาถ้าออกก็ฝั่งด้านซ้ายครับ โอ้โหวัดสวยครับนี่ตลาดนัดนะฮะดูให้ดูตลาดนัดเลยไม่อยากลงตอนนี้ครับเพราะคนมันเยอะ ก็เลยขอถ่ายแบบนี้แล้วกันเอ้า ตลาดวัด ช่องลมอ่าวัดช่องลมเอาตลาดออกไปนะครับแล้วเราไม่ได้ถ่ายตลาด เราก็วนเข้ามาหา ว่าจะมากินข้าวต้มตาแจ๊กอะฮะดังมากแต่ไม่ได้กินเอ้าไปต่อครับ